อันนี้อัตราคีมันจะสูงไปจริงๆรูรี่มันต้องน้ำแดงน้ำส้ม
คืออะไรวะ
ตอนนี้ของพี่กิต ก็คือมันคืออัตราคีเนี่ยเขาจะทำกันแค่ประมาณสัก80กว่าแต่ของพี่กิตนี่100ถูกปะเพราะว่าแหวนบวกอีก10ถูกไหม
ใช่ครับ
ของพี่กิตคือเข้าไปคือหยิบน้ำแดงเลยไงคือติดขี้อย่างเดียวไอ้น้ำแดงน้ำส้มนี่คือลุ้นไงแบบ
อ๋อ
จะติดขี้หรือเปล่าเขาจะวัดกันที่ตรงนี้เขาจะไปเน้นความเสียหายขี้
อ๋อ อ๋อน้ำแดงน้ำส้ม
ใช่น้ำแดงน้ำส้มพี่อาจจะต้องเปลี่ยนอันนี้
คือเราไม่ต้องทำ100เหรอ
คือ100เนี่ย damage มันก็จะติดเพดานอ่ะแต่ถ้าเราไปลุ้นน้ำแดงน้ำส้มอ่ะมันจะไปไกลกว่า อันนี้หลักสูตรรุ่นใหญ่เขาใช้กัน
โคตรชอบน้ำแดงน้ำส้มเลย
นะมี5ไม้พี่มีน้ำแดงน้ำส้มทั้ง5รอบ
เนี่ยเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งพี่เดี๋ยวไปทัวร์อีสาน
เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะ
ฟรีคอนเสิร์ตช่วงนี้
ไปเว้ย
ร้องเพลงฟรี
เพราะฉันคิดว่าตัวเองรัก
อันนี้ได้ไหม
ได้